นะฮะถาม เดี๋ยวนะมีกรองน้ำแวบไปกรองน้ำแป๊บหนึ่ง เครื่องกรองน้ำควรใช้แบบไหนดีสำหรับสุขภาพระยะยาวแบบ RO ที่เขาว่าขาดสารอาหารจริงฮะ RO คือน้ำเกือบจะเป็นน้ำกรอง โทษทีน้ำกลั่น การใช้ RO ระบบ RO คืออะไรระบบ RO คือการที่ใช้เยื่อเมมเบรนขวางน้ำแล้วให้สิ่งที่ทะลุออกมามีเพียงแค่ H2O มันคือน้ำกลั่นครับ อย่าลืมนะฮะน้ำดื่มที่เหมาะสมต่อสุขภาพเราข้อหนึ่งคือต้องมีแร่ธาตุที่เพียงพอเหมาะสมต่อร่างกาย นั่นแปลว่าวันนี้ถ้าคุณใช้ระบบ RO มันสะอาดผมไม่เถียง แต่แร่ธาตุมันแทบจะไม่ได้ออกมาจากเยื่อเมมเบรนตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นคุณจะได้แทบจะเรียกว่าเอาน้ำ RO ไปใส่ ไอ้อะไรนะแบตเตอรี่ได้เลย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้น RO ถามว่าถ้าซื้อมาแล้วทำไงดีหมอก็เพิ่มเกลือเข้าไป หม้อน้ำแร่เข้าไป อันนี้พูดตรงๆนะไม่ได้ทำมุกนะ คือจริงๆหม้อน้ำแร่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกมันก็แค่ใส่น้ำแร่เข้าไปในน้ำเอาน้ำไปแช่ในก้อนแร่ แต่คือในเมื่อ RO มันไม่มีแร่ มันก็เลยต้องไปใส่ในหม้อน้ำแร่ต่อเข้าใจความหมายที่ผมพูดใช่ปะคือมันก็เลยต้องไปใส่ในหม้อน้ำแร่ต่อเพื่อให้แบบน้ำที่มันเกือบไม่มีแร่ธาตุแล้วก็ให้ไอ้ก้อนแร่ที่มันอยู่ในหม้อ ไอ้อะไรนะหม้อน้ำแร่มันละลายในน้ำของคุณแล้วคุณก็เปิดกิน เพราะจริงๆแล้วเครื่องกรองน้ำที่ดีจริงๆที่ดีจริงๆเนี่ย คือเครื่องกรองน้ำที่เป็นระบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับคาร์บอนไฟเขาเรียกอะไรนะคาร์บอนกัมมันเพื่อเก็บสารพิษฟังดีๆนะเพื่อเก็บสารพิษ แล้วเสร็จแล้วก็ผ่าน UV ซะหน่อยหนึ่ง แค่นั้นเองฮะจริงๆแค่นั้นใช้ UV ฆ่าเชื้อใช้คาร์บอนกัมมันในการกรองของเสียจบครับ นั่นแหละครับน้ำที่เหมาะสำหรับการบริโภคในระดับหนึ่งเมื่อผ่านระบบการบำบัดน้ำเพราะอะไรอย่าลืมนะมันต้องไม่มีเชื้อโรคโอเคการใส่ UV คือฆ่าเชื้อถูกปะ แล้วก็สารพิษก็ใช้คาร์บอนกัมมันในการดูด แต่ RO นี่คือแร่ธาตุไม่ได้นะแต่คาร์บอนกัมมันเนี่ยแร่ธาตุยังทะลุออกไปได้นะ เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเครื่องกรองน้ำที่โอเคที่สุดง่ายที่สุด simple ก็คือมีคาร์บอนกัมมัน UV เนี่ยเอาจริงๆสำคัญไม่สำคัญเนี่ยมันแล้วแต่มองเพราะจริงๆถ้าเกิดคุณเป็นสายต้มน้ำเชื้อมันก็ตายในน้ำต้มเดือดคุณละ แต่ถ้าคุณเป็นน้ำดื่มผมก็จะบอกว่า เอาจริงๆอ่ะ มันเชื้อมันแทบไม่มีแล้วนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะในน้ำประปาเนี่ยที่คุณกินเนี่ยคลอรีนฮะคลอรีนมันฆ่าเชื้อให้คุณเรียบร้อยแล้วครับเพราะงั้นคุณไม่ต้องไปฆ่ามันซ้ำหรอก ขอให้เครื่องกรองน้ำนี่มันดูดคลอรีนอ่ะกับสารพิษที่มันอยู่ใน ในน้ำที่คุณกินออกก็จบแล้วครับแต่ถ้าคุณเป็นน้ำบาดาลคุณอาจจะต้องใส่เครื่องกรองหยาบอีกสักตัวเพื่อกรองไอ้ขี้เคนขี้อะไรเขาเรียกไอ้ที่มันเป็นแบบสกปรกชิ้นใหญ่ๆอะ รอบหนึ่งเพื่อถนอมหัว คาร์บอนกัมมันไม่ใช่หัวสิเขาเรียกตัวถ่านคาร์บอนกัมมัน เพราะไม่งั้นคาร์บอนกัมมันมันก็จะเอาเศษดินเศษอะไรพวกนี้โคลนอะไรเนี้ยอุดเข้าไปในรูสุดท้ายมันจะหมดอายุเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านคนไหนที่เป็นน้ำคลองเป็นน้ำประปาหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึงอาจจะต้องซื้อไอ้ถังคู่มากรองหยาบรอบนึงก่อน แล้วค่อยเข้าเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องกรองน้ำก็ใช้แค่นั้นแหละครับถ้ายังไม่ใครไม่ซื้อนะครับก็ใช้แบบคาร์บอนกัมมัน แค่นั้นเองส่วนจะเอา UV ไหมถ้าเป็นประปาหมู่บ้านก็อาจจะต้องมี UV ก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ประปาหมู่บ้านก็ไม่ค่อยจะใส่คลอรีนอะไรสักเท่าไหร่ ก็อาจจะใส่ UV แต่ถ้าเกิดคุณใช้น้ำประปา อันนี้ไม่มีความจำเป็นฮะเพราะคลอรีนมันฆ่ามาให้คุณเกือบจะไม่เหลือแล้วแถมคลอรีนคุณกินมากๆคุณก็เป็นสารพิษในร่างกายคุณเช่นกัน นะครับอันนี้ก็ต้องลองเขาเรียกอะไรนะ ลองเช็คดูแต่ RO ผมไม่เชียร์แต่ถ้ามีแล้วก็ไปซื้อ อะไรนั่นแหละหม้อน้ำแร่ <laughs> มาเพิ่มแล้วกันนะครับ ดัดแปลงเอา ตามนี้นะครับ